ประมาณนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกัน เพิ่งจะเสร็จเลยนะอุ้ยนานไงเห็นไหมไม่ทันได้สตาร์ทเลยจะดีดซะแล้วหนึ่งสองสาม เฮ้ยดูที่มือ โอ้โหเล้าจัดครับทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้เรามาเที่ยวอยู่ที่เขื่อนเขาล้านนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสวยนี่ยามเย็นเลยวันนี้วันว่างครับผม มาขี่รถเล่นกับน้องๆนะครับเดี๋ยวให้ดูวิวก่อนเฮ้ยเป็นไง ภูเขาล้อมรอบ แล้วก็ลมพัดเย็นๆครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปรีวิวของดีเมือง อำเภอทับสแกนะครับผมชาวสองล้อรถซิ่งทั้งหลายนี่นี่จะเป็นรถซิ่งนะบอกเลยแต่ละคันนี้โหดทั้งนั้นนะครับแล้วก็ทำมาสำนักเดียวกันเกือบทั้งหมดนะนี่คือรถผมเพิ่งจะเสร็จนะครับผมพอดีว่าขี่มา run-in กับน้องๆเล่นสักหน่อยนะครับผมโน่นโน่นโน่นเจ้าของรถคันนู้นจะเป็นลูกใหญ่สุดน้องโอมหันมาเลยนี่มันการรีวิวเสื้อหน่อยเร็ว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 มาตะกล้องมาตะกล้องมาตะกล้องมานี่ดูแต่ละคนครับดูแต่ละคนใส่เสื้อนะอันนี้คือไม่นัดมาเดี๋ยวดูคนนู้นอภิชาติฟาร์มเป็นไงคนนู้นก็จะอันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้นัดกันมานะครับผมอันนี้ชวนมาที่หลังเนี่ยดูเสื้อตะกล้องหน่อยนี่ช่างฮูดอะไรเนี่ย อันนี้เป็นช่างอูดช่างอูดนครปฐมนะครับผมเป็นไงเสื้อแต่ละคนคือแบบเนื้อผ้าดีๆทั้งนั้นอันนั้นคือเสื้อผ้าเคนเอ้ยอะไรนะเสื้อช่างเคนนะอันนั้นอภิชาติผมนี่แปลกเพื่อนเลยถ่ายพี่หน่อย เร็วนี่ครับผมเขาผมเป็น เขาเรียกอะไรสิบล้อฮีโร่ชาวสองล้อทั้งหลายไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นก็เดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับอันนี้เป็นรถร้อยยี่สิบห้าคาบูหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น อันนี้คือหัวแหลมตัว อาร์ หมดเลยนะมีของน้องปะที่ว่าตัว S เป็นแปลงเป็นหัวแหลมใช่ไหมมาลีมาลีไม่ต้องเขินเร็วๆ <laughs> เจ้าของรถเขินเอางี้เอาจากเวทน้อยๆก่อนเลยอันนี้เป็นรถน้องเซฟนะครับผมนู่นเจ้าของรถนั่งเก๊กหล่อเท่อยู่นู่นนู่นดูเจ้าของรถ อันนี้ลูกอะไรครับพี่ ห้าหกครับผมหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าอ่าลูกคาเซ่นะครับเมื่อก่อนผมหัดซิ่งรถเนี่ยไม่มีหรอกห้าห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้มีแต่ลูกเชียร์คาเซ่แล้วก็ไปอะไรนะโซนิกแล้วก็ไปซีบีนะครับ เมื่อก่อนไม่มีอ่าบอก ก็สภาพแต่งคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยอันนี้คือจะเป็นชุดสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะแต่ว่าคุณภาพสีเนี่ยจะมีอ่อนกับจางจะเป็นน้ำเงินเทาทั้งหมดเลย ของผมมันก็เป็นตัว อาร์ เหมือนกันแต่ว่าใส่เป็นตัว S อ่าช่วงแฮนด์นะครับผมเดี๋ยวมารีวิวคันนี้ก่อนคันนี้ก็จะเป็นล้อแดง นี่ล้อลื่นๆเลยเป็นไงโอ้โหสเต็ปรถบ้านๆดู <laughs> โช้คก็ประมาณนี้นะครับผม วาย เอส แล้วก็มีคลัตช์มือด้วยเดี๋ยวให้ฟังเสียงอันนี้เป็นท่อผ่าตลาดมาฟังข้างหลังฟังข้างหลัง เอาไปอะไรอะ อ๋อเอาเพิ่งเปลี่ยนมาโอ้ยไม่แปลกว่าไม่ ลื่น ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่ารถจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนกับแบบ
น้ำมันจะหมด
ใช่น้ำมันจะหมด <laughs> คันนี้ จะบอกเลยว่า ทำสำนักเดียวผมเหมือนกันคันนี้จะเป็นคลัตช์เท้าสตาร์ทมือ อ่าโน่นเจ้าของรถนะครับเสื้ออภิชาติฟาร์มโน่น้องบูมน้องบูมเด็กเป็นเด็กแถวบ้านผมเองก็ คันนี้เป็นลูกลูกอะไรครับพี่
ห้าเจ็ดสาม
เฮ้ยห้าเจ็ดชักว่าวเอ้ยชักสามครับผมคันนี้สภาพแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นล้อของโยโกฮาม่าปะใช่ปะโอ้ล้อหลังเขาก็ลืมกันนะแต่งคร่าวๆประมาณนี้ครับมีแคปล่าตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีหน้ากากดำมีมีสตรงสติกกงสติกเกอร์ด้วย จะมารีวิวสติกเกอร์นิดหนึ่งของดีโรงพร้าวเยสเคอันนี้น่าจะเป็นของดีหมู่สิบเอ็ดหรือเปล่าใช่ไหม เราเป็นเมืองพร้าวนะมันต้องแบบของดีเมืองพร้าวครับผมเด็กทำพร้าวอืมอันนี้สจน้ำมันวันใช่ไหมเนาะ อืมแล้วก็เสื้ออภิชาติฟาร์มนะครับผม ยอกยอกยอกมาเดี๋ยวมาสตาร์ทคันนี้ห้าเจ็ด อ่าวาโซชักสามนะครับผม ใช้เดี๋ยวติดไหม ไดเดิมมันจะช้านิดนึงแต่ติดครับผม ไอ้พ่ออะไร ฮะ พ่ออะไรนะ พ่ออะไรนะ โบส่วนดอกไม้นะครับผมมาฟังข้างหลังเดี๋ยวลองเบิ้ลกันหน่อยอันนี้ห้าเจ็ดชักสาม โอ้ประกับโคตรแข็งอ่ะ โอ้โหสุดยอดครับผมหมดไปแล้วหนึ่งคันคันนี้เป็นรถคันตะอุ้ย ดูในเห็นทิมเอา ศูนย์จุดห้า เลยก็ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวมันมองไม่เห็นคันนี้เป็นรถคันตะกล้อง อ่าใครจอดรถเนี่ยอ่าจะพูดอะไรว่าลืมเลย หน้าแหลมใช่ไหมตัว อาร์ แท้ป่ะ
ใช่ครับ
อาร์ แท้นะครับผมมีตะกร้าหน้าคันนี้เป็นรถทรงเจทรงลุงนะครับผมไว้จ่ายตลาดนะครับเบาะลื่นๆนะครับผมนี่ถ้าพ่วงสาวไปด้วยก็หลังชนนมเลยใช่ไหมเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กอันนี้ใส่อะไรน้องวัดรอบหรือว่าวัดวน
วัดรอบครับ
วัดรอบนะครับผมคันนี้เป็นสเต็ปสเต็ป
ห้าเก้าชักห้าครับ
ฮะ
ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าจากห้าครับผมขาขาเท้าใช่ไหม
ครับ
ขาเท้าประคองข้อด้วย ใช่ป่ะ
ไม่ได้ประคอง
ไม่ได้ประคองหรอ
ไม่ได้ประคอง
ประคองบ้านน้อง
ประคองวะ
ของน้องของ ไอ้โตประคองข้อประคองข้อไหม เออเมื่อของพี่ทางนั้นอ่ะอันนี้ห้าเก้าจากห้านะครับอันนี้ไม่มีสตาร์ทมือก็
อ่า
ท่อแดงสายสี่แม่นบอ
ครับ
นะครับผมอ่าการแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยล้อทอง อะไรนะลายหมากรุก นี่แล้วก็ปั๊ม ปั๊มนี่ปั๊มนี่จำมากี่พันนะ
สองพันหกครับ
สองพันหกนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรก๊อปเกรดเอป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันหน่อยว่าห้าเก้าจากห้าเนี่ยมันจะเล้าขนาดไหนนะครับผมโอ้ทีเดียวติดอะ โอ้โห เราจ้าโอ้ยมีมีรอบขึ้นด้วยอย่างแจ๋วอะ โอ้ยเบิ้ลแค่นี้รอบถึงหมื่นอะขึ้นไวจัดนะครับ อันนี้ก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งคันนะผมคันนี้ก็เป็นรถใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ รถผมเองนะครับ เหมือนจะเป็นรถตุ๊ดยังไงก็ไม่รู้ ทำไม อะไรอะ อ๋อ อะไรวะ ทำไมวะ อันเนี้ยแพ้ปะเอาเดี๋ยวค่อยรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิว
ปั๊มหมดปั๊มหมด
อ๋อ อันนี้เป็นรถผมนะครับ อันนี้ก็จะมีการติดกงติดกิ๊บเหมือนรถกระเทยไงไม่รู้เอาไว้ติดกล้อง GoPro นะครับผม อันนี้ก็รถเพิ่งเสร็จมานะครับ เสร็จวันนี้เลยแล้วก็มาขี่เล่นกับน้องๆนะครับพอดีว่านัดกันมานานแล้วนะครับ ก็ ของของผมสเต็ปบอกสเต็ปเลยแล้วกันห้าเก้าชักห้าครับผม แอล เอส เค นะครับผมก็ คลัตช์มือด้วยประคองท่อฝั่งจานไฟนะผม นี่เลย อ่า แล้วก็ท่อ ท่อเป็นเฮงสุพรรณครับผม น่าจะเป็นปลายแป๊บ แป๊บเกียวอ่ะ น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจว่าแป๊บล้วนหรือเปล่านะครับ พอดีว่า มี เอฟ ซี เอามาให้ใส่แล้วผมก็จะซื้อต่อด้วย สภาพแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยครับผม เห็นปะไล่สเตอร์ก็ ดี เอ ดี ของแท้นะครับ โช้คแกสซี่ ชิปปี้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของแท้นะครับทรงรถประมาณนี้ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกัน เพิ่งจะเสร็จเลยนะ อุ้ยนานไงเห็นไหม ไม่ทันได้สตาร์ทเลยจะดีดซะแหละ อ่า อันนี้คือ slow เดี๋ยวลองเบิ้ลดู ได้จัดรถผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ให้ เอาไว้ขี่เล่นเฉยๆ คันนี้จะบอกเลยว่า เป็นสเต็ปที่ใหญ่ที่สุด ในกลุ่มนะครับเบสนี้เจ้าของรถมานี่หน่อย มาบอกอะไรหน่อย แต่งอะไรไปบ้าง มามามาไม่ได้เลย เร็วๆอ่ะออกคลิปกับพี่หน่อย เร็วๆๆมามามายืนเลย อันนี้บอกสเต็ปเครื่องเลยไหม
บอกเลยก็ได้
คันนี้คันนี้ลูกอะไรครับ
หกหกชักห้า
หกหกชักห้าครับผม อะไรที่ไหน
ลงกึ่งเค้กไม่อย่าง
โรงกลึงเคนห้วยยางนะผมผมก็ทำอ่าที่โรงกลึงพี่เคนเหมือนกันนะครับ ส่งอะไรไป แล้วก็ โอเคโอเคโอเคได้ได้ล่าสุดเจ้าของรถ <laughs> จะบอกแทนกล้องแล้ว อันนี้ของแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผม อันนี้เป็นล้อ โยโกนะครับผม โชว์ก็ประมาณนี้ อันนี้โหลดเท่าไหร่เนาะ
สอง
สองนิ้วใช่ไหม อันนี้เป็นตัดแกนเนาะ สองนิ้วนะครับผม แล้วก็ปั๊ม ปั๊มกี่พัน
พันกว่า
แปดหนึ่ง พันกว่าบาทนะครับผม แล้วก็สายประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน แล้วก็จานนี่จัดมาเลย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับผม ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็แต่ว่าหกนี่ใส่เป็นเอ็นโปแล้วมันวิ่งนิ่ม ใช่ไหมอ่าเห็นไหม แล้วก็คันนี้ก็ใส่คลัตช์มือนะครับผม แล้วก็ประคองข้อจานไฟเหมือนกัน ใช่ป่ะ ฝั่งเดียว
สองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยนะครับผม คันนี้ก็หกชักห้านะครับ ท่อเคนห้วยยางเห็นไหม นี่เลยอ่าของแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม มีใส่กันสะบัดนะครับ แล้วก็มีวัดรอบด้วย ไหนเอาเจ้าของรถสตาร์ทเองเลย ที่กลัวปวดเท้าไม่ใช่อะไร ไหนเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเคนห้วยยางครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหันมาทางนี้หน่อย
โอ้ยดังแน่
ไม่ใช่ มาตีมาตีกับเสา มา มา เอาเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ โอ้โหชักห้านะครับ ท่อผ่าแป๊บตะแกรงป่ะ แป๊บตะแกรงนะครับทุกคนเอารูป ดูดูดูที่มือดูที่มือ โอ้โหเล้าจัดครับทุกคน ก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวรถก็จะประมาณนี้วันนี้มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันนะครับผมที่จริงอ่ะจะมาอีกสามสี่คันแต่ทีนี้เนี่ยเขาไม่ว่างนะครับติดธุระพอดีว่าผม นัดกระทันหันด้วยพอดีว่ารถผมนะเสร็จวันนี้ด้วยนะครับผมก็ ตัวแสบตัวแสบประจำกลุ่มไม่มาเว็บร้อยเว็บร้อย นะครับเสียดายมากก็ วันนี้ชิวๆครับผมอยู่ที่อ่า นี่แหละ ใช่เขื่อนช่องลมเขาล้านนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่ได้มาสร้างความรำคาญหรือว่าอะไรนะก็แค่ มาถ่ายคลิปแล้วก็เบิ้ลนิดเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่โล่งเห็นไหมแล้วก็คนมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมไม่กล้าไปเบิ้ลในซอยหมู่บ้านไงแล้วก็มา ไปหาปาร์ตี้กันไปครับผมก็ ฝากด้วยนะครับอันนี้คือหมู่เดียวกันหมดเลยกลุ่มเดียวคือถ้าผมใส่หน้าแหลมด้วยคันนะคือแบบมองแทบไม่ออกเลยว่ารถผมคันไหนคันนี้หกชักห้านะครับเป็นใหญ่สุดของผมห้าเก้าชักห้าคันนี้ก็ห้าเก้าชักห้าคันนี้ห้าเจ็ดชักสามอันนี้ห้าหก ชักเดิมนะครับผมก็รีวิวก็จะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปนะครับวันไหนว่างๆนะครับผมน้องๆเนี่ยเขาทำงานกันด้วยแหละก็อาจจะมีโอกาสนะครับขี่รถเล่นกันนะครับผม เดี๋ยวจะต้องทำคลิปอ่าเอาคันนี้ไปซ่อนนะครับผมแล้วก็ให้เจ้าของหานะครับว่ารถไปหายไปไหนหยอกหยอกหยอก วันนี้ก็ไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมนี่แหละครับผมสไตล์เด็กบ้านๆนะครับว่างๆก็มาขี่รถเล่นกันนะครับที่ทำมานี่เราเคยไปหมอบกันจริงๆไหม ไม่เคยเลยนะทุกคนเล่นหลังถนนก็ไม่เคยไปนะครับผมเพราะว่าเราอยากได้แบบเอามาขี่ที่เท่เฉยๆนะครับแล้วก็ขี่เล่นๆไม่ได้ต้องการที่จะไปแข่งกับใคร ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้บอมีอย่างแล้วฝากไลค์แชร์ subscribe ด้วยดีครับผมบ๊ายบาย
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde.
ศรีสะเกษเรดิโอ
Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde, machallah. C'est pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde, machallah. C'est pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la
บักไวกิ้ง รีมิกซ์
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde, machallah. C'est pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde, machallah. C'est pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien, c'est dans la poche, on fait le tour du monde, machallah.